เด็กหนุ่มอายุไม่ถึง ยี่สิบ นะครับ แต่ผู้คนมากมายเชื่อว่าเขาคือผู้ถือพรหมญาณ นี่คือเรื่องจริงของอาจารย์เณรวิรัช ลุปซานะครับ หรือมหาฤาษีนารทราชโยคะนะครับ ผู้ที่เล่ากันว่าสามารถเข้าถึงองค์ท้าวมหาพรหมธาดาบนยอดเขาพระวิหาร และจากโลกนี้ไปด้วยอายุเพียง สิบเก้า ปี อาจารย์เณรวิรัช ลุปซานะครับ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราชปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ ย่านวัดดอนยานนาวากรุงเทพ ท่านมีเชื้อสายเยอรมันจากคุณปู่เฟอร์โดลุปซานะครับซึ่งเป็นครูสอนเกษตรในประเทศไทยตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง บิดาของท่านคืออาจารย์วินิตลุปซา ซึ่งรู้จักกันในนามมหาฤาษีนารักโคตมะ ผู้ที่ศิษย์เรียกกันว่าอาจารย์พ่อ ตั้งแต่วัยเด็กนะครับ ท่านมีศรัทธาแรงกล้าในพระพุทธศาสนา อายุเพียงเจ็ดขวบท่านก็บวชเป็นสามเณรศึกษาพระธรรมอย่างตั้งใจ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ท่านก็สนใจด้านไสยศาสตร์เป็นพิเศษครับ จนตัดสินใจลาอาจารย์พ่อออกแสวงหาครูผู้มีวิชา ท่านเดินธุดงค์ไปไกลถึงชายแดนไทยเขมรนะครับ และได้พบกับอาจารย์ทีผู้เชี่ยวชาญไสยเวทที่จังหวัดศรีสะเกษท่านจึงฝากตัวเป็นศิษย์ศึกษาวิชาการต่างๆ จนแตกฉานครับ คืนหนึ่งนะครับ ณ บริเวณยอดเขาพระวิหาร ระหว่างที่อาจารย์เณรวิรัช ลุปซานะครับกำลังนั่งสมาธิจิตของท่านได้พบกับพระจิตขององค์ธรรม ผู้มีพระนามทางโลกว่าสมเด็จพระบรมครูท่านท้าวมหาพรหมธาดา พระองค์ได้ประทานคำสอนอันเป็นปริศนาธรรมว่า พระองค์ย่อมแสดงให้ปรากฏซึ่งธรรมะแห่งธรรมชาติมาแล้วทุกยุคทุกสมัยครับ เมื่อใดอธรรมรุ่งเรืองธรรมะย่อมปรากฏเพื่อปราบอธรรม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง นะครับ หลังจากที่ท่านเข้าถึงฌานตามความจริงแห่งธรรมชาติ อาจารย์เณรวิรัช ลุปซานะครับ จึงกลับมาจำพรรษาที่วัดดอนยานนาวากรุงเทพ ท่านนำเรื่องไสยศาสตร์มาแสดงให้ผู้คนเห็นเป็นรูปธรรม พร้อมทั้งเผยแพร่องค์ธรรม ซึ่งเป็นหัวใจของธรรมะหรือธรรมแห่งธรรมชาติอันแท้จริง ผู้ใดมีความทุกข์ยากเดือดร้อน ท่านก็ช่วยเหลือโดยไม่แบ่งชั้นวรรณะ ด้วยความเมตตาและความปรารถนาดี จนชื่อเสียงของท่านโด่งดังไปไกล ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด นะครับ ก่อนที่ท่านจะละสังขารท่านได้สร้างเหรียญจักรเพชรหรือเหรียญท้าวมหาพรหมธาดาพร้อมพยัญชนะสำหรับผู้ร่วมทำบุญสร้างพระอุโบสถวัดนาเหล่าน้ำ อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เหรียญและพยัญชนะชุดนั้นท่านได้บรรจุวิชาอาคมครบถ้วนนะครับ ทั้งพรหมาเทวาพุทธา ลงอักขระเลขยันต์มหามนต์มหาสูตร ประกอบพิธีประจุอิทธิฤทธิ์และบุญญฤทธิ์ พร้อมพิธีปลุกเสกตามหลักพระพุทธศาสนา และศาสนาพราหมณ์อย่างสมบูรณ์ ซึ่งถูกบันทึกในหนังสือสถานค้นคว้าสัจธรรมปู่รุตโคตมะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ อาจารย์เณรวิรัช ลุปซาละสังขารโดยสิ้นกิเลสทั้งปวง จากโลกนี้ไปด้วยอายุเพียง สิบเก้า ปีเท่านั้นครับ แต่ร่องรอยแห่งธรรมและศรัทธาที่ท่านจุดขึ้น ยังถูกกล่าวขานจนมาถึงทุกวันนี้ ไม่ใช่ฐานะตำนานนะครับ แต่ในฐานะความจริงที่ยังคงอยู่ และนี่คือเรื่องเล่าเกร็ดตำนานครับ